เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับท่านที่รับโชคกับหมอไก่นะคะ กับเลขเด็ดลาวงวดวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา โดยเฉพาะท่านที่เกิดในวันอังคารเลขเด่นประจำวันเกิดนะคะ ได้รับโชคกันไปนะคะ สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเลขมงคลดังนี้ ศูนย์หนึ่งสองห้าเก้า จับคู่สามตัวเด่น ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเก้า หนึ่งสองห้า หนึ่งสองเก้า สองห้าเก้า สองห้าศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าหนึ่ง และ เก้าศูนย์สอง จับคู่สองตัวเด่นบนล่าง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเก้า สองห้า สองเก้า และ ห้าเก้า สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อของคุณนั้นจะมาจากทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนนะคะ ไม่ว่าจะสองล้อหรือสี่ล้อนะคะ เสริมดวงคนวันอาทิตย์ให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพหรือทำบุญกับมูลนิธิต่างๆ สำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ สองศูนย์หนึ่งหกแปด ท่านที่เกิดในวันจันทร์ สื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุของแม่ อายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่ อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้วนะคะ เสริมดวงคนวันจันทร์ให้ทำดีกับแม่ขอพรแม่หรือโอนเงินให้แม่เป็นการเอาเคล็ด หรือถ้าแม่ไม่อยู่แล้วก็ทำบุญให้กับท่านนะคะ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ สามสองหนึ่งห้าหก ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อคุณนั้นจะมาจากคนท้อง อยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องนะคะ หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณก็อาจจะเป็นสื่อนำโชคนะคะ เสริมดวงคนวันอังคารให้ทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็กนะคะ หรือจะทำบุญกับคนแก่บ้านพักคนชราบ้านพักบางแค สำหรับเลขมงคลคนวันอังคาร เก้าสองหนึ่งศูนย์เจ็ด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อของคุณนั้นจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ อายุสองขวบสามขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือให้เขาหยิบเลขให้ และสองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ เสริมดวงคนพุธกลางวันให้ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็กค่ะ สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน หนึ่งเก้าหกสี่เจ็ด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุของคนที่คุณรักนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาลูกหลานนะคะ ใครก็ได้คนที่คุณรักมากที่สุด อายุปัจจุบันของเขานะคะ เสริมดวงคนวันพุธกลางคืนนะคะ ให้ร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน หนึ่งสองหกแปดเก้า ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อคุณนั้นจะมาจากสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำ เสริมดวงคนวันพฤหัสนะให้ทำบุญคนพิการหรือคนตาบอดสำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัสหนึ่งสี่ห้าแปดสอง ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่ที่อยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าที่คุณค้าขายเลขที่ที่ทำงานที่คุณทำงานอยู่นะคะเสริมดวงคนวันศุกร์นะคะให้ร่วมบุญเกี่ยวกับซื้อที่ดินถวายวัดร่วมสร้างถนนหนทางสำหรับเลขมงคลคนวันศุกร์หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าเก้า ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อคนนั้นจะมาจากอายุของคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตในช่วงนี้เลขรถเข็นศพเลขฝาโลงนะคะเลขที่ห้องเลขที่เตียงหรือถ้ามีบิลค่าน้ำบิลค่าไฟบิลค่าโทรศัพท์แจ้งมาในช่วงนี้สองตัวท้ายสามตัวท้ายจำนวนเงินที่คุณชำระนะคะเสริมดวงคนวันเสาร์นะคะให้ทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์หนึ่งสามศูนย์แปดหกอย่าลืมนะคะเวลาซื้อเก้าก็ต้องซื้อหกซื้อหกก็ต้องซื้อเก้าด้วยให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่นประจำวันค่ะ สำหรับท่านที่ชอบดูดวงชอบการเสี่ยงโชคหรือชอบในเรื่องของตัวเลขหมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน MThai ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคลสีมงคลคำทำนายฝันและการตรวจผลรางวัลทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้นการเล่นมีความเสี่ยงควรซื้อตามกำลังที่มีหมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่านงวดนี้ขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนนะคะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ